ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มตำแหน่งฝ่ายและแผนกนะคะ เริ่มแรกให้เราไปที่ฐานข้อมูลนะคะ เพิ่มแก้ไขตำแหน่งค่ะ ค่ะ จากนั้นกดเพิ่มนะคะ รหัสเราจะใส่ 01 นะคะ ชื่อผู้จัดการ กด F10 บันทึกค่ะ หน้าที่ 2 นะคะ เราจะใส่เป็นรหัส 02 ชื่อภาษาไทยนะคะ พนักงานขาย กด F10 บันทึกค่ะ รหัสต่อไป 03 ค่ะ ชื่อบัญชีการเงินนะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ค่ะ เมื่อเราบันทึกตำแหน่งเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes นะคะ ค่ะ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็กดออกค่ะ จากนั้นให้เราไปที่แก้ไขรายชื่อฝ่ายนะคะ ค่ะ กดเพิ่มไปนะคะ รหัส 01 ค่ะ ชื่อภาษาไทยนะคะ ขายค่ะ ชื่อภาษาไทยฝ่ายขายนะคะ กด F10 บันทึกค่ะ รหัสต่อไป 02 นะคะ ชื่อฝ่ายบัญชีค่ะ กด F10 บันทึกนะคะ ค่ะ เมื่อบันทึกฝ่ายเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดออกได้เลยค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes นะคะ จากนั้นก็กด Escape ออกค่ะ ต่อไปเราจะไปแก้ไขรายชื่อแผนกนะคะ